ต้องมาหาแก้ว ให้แก้วพ้นให้ มาถึงท่อมแม่ไม่ใช่กินได้ มา เขาที่พาไปหาคนรู้ พาไปหาหมอแก้วไม่ไป ให้ไปหาแก้วคือไป มา มึงมาไหมอะเจย มาให้มึงพ้นเริมเลยแก้ว เป็นแค่ไหนตบปลอกค่ะ เป็นแค่หีปุ๊ดปุ๊ด ไม่เคยนอจะไม่ จะทำพรือกูกินส้มไม่ได้ ให้ลูกก็มันแหละ เคี้ยวส้ม แม่ว่า พอแม่ว่าให้ลูกพ้น แม่ว่าให้ลูกพ้น สามทีพ้น หายปึ๊ด ใส่ลูกฮะ เอาข้าวมาให้ขัน เอากล้วยมาให้หวี ปีอัน 4 บาทไม่มียังอะนะ เอามาไม่ กูถามมัน เอาว่าไหนว่าข้าวขัน กล้วยหวี ปี 4 บาท
ปี 4 บาทที่อยู่แต่ละปีมือที่เล่นนู่นน่ะ
พวกกูว่าโอ้ไม่ หากละ หายปึ๊ด แต่ถ้าคนอื่นไม่เอา แต่ถ้า นอนซบหายไปปึ๊ด ทีเดียวนั้น หาย ยันแน่ กาถ้าน้องเจ้าเติมฟรีเลย ไอ้คัดเลือดก็พอ พ่อแกเป็นตำรวจ แต่ไม่รู้ขั้นไหน เราก็ไม่รู้ อยู่แค่อะไร ข้างนั้นแหละ แค่เราบนนั่นแหละ แกเรียนเก่ง มาถึงแกบอกว่า ไอ้รถ ไอ้เครื่องบินนั่น คันแรกเข้ามาในไทย ปึ๊ดปึ๊ดเลย ชื่อไร
ดัมมี่
แกก็ไม่รู้ กำลังหัดแถวกลางเช้า เครื่องบินมา
เอาลาผมจำได้ไหม
ไม่เคยมีอัน เครื่องบินในไทยลำนั้นเนี่ยเป็นลำแรก มาถึง
ยิงตัดใต้โทรศัพท์ตัดสายไฟหมดนะที่เขาเหลา
ก็หยุดแล ไป ตำวัด
ตัดเรือไปแล้ว
ใต้เปล่า ไม่รู้
แข่งปีกตัดเลย
เสร็จแล้ว
อืม
อยู่ไปถึง10 วันเขาออกข่าวมา ว่าพุทโธเอ้ยนายร้อยตรีสงวน ไม่สมควรจะมาสิ้นชีวา ไปตายแกไม่รู้ไปตกไหนตายไหน นา ฉันนายอำเภอ นายทหารก็ยังไม่รู้ ว่ามาจากไหน แลมาเลย
ไม่แล้วไม่ใจน้ำมันตาเกลือบ
แม่ไปป่ามาเจ้าเสรีเอาไว้
ตาเกลือบน้องเดี๋ยวพอเท่าเลยเหรอ
ไปสอบไปตามถามก็ได้เลย
เจ้าเสรีมกัดมาหมดเบอร์นามสกุลพี่น้อง
ไม่มีใครรู้ ว่ามาจากไหน ถ้าเรารู้เรามีคะแนนได้
แข็งแต่ว่าลูกคนดี
โถ่เอ้ยว่านายร้อยตรีสงวน แค่ไม่สมควรจะมาสิ้นชีวา สิ้นดักเรือลำนั้นแต่ไม่รู้ไปตกไหน
นี่ผมมี